เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับ ว้าว ตอนนี้ตีสี่ของวันที่ เจ็ดสิบ พอดีนะครับ อยู่กับผมมาแล้วก็ช่อง PMindjang อีกเช่นเคยนะกับเกม Seven Days to Die นะฮะ วันนี้นะครับไม่มีอะไรครับ วันนี้ชิวๆนะครับผมไม่ชิวแหละ เพราะว่าต้องเตรียมตัวรับมือกับซอมบี้นะครับในคืนที่ เจ็ดสิบ นะฮะเดี๋ยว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 ด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้ามาได้ยังไง บ้านคุณเจน โอ้โหโอ้โห ไม่โดนด้วยครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บกันแล้วกันนะฮะ ก็ หายไปหลายวันนะครับ สังเกตได้จากวันในเกมนะครับ เพราะว่าผมไปเตรียมตัวมาครับนี่ มาเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรที่อัปเดตมาบ้างนะครับ เล่นนอกรอบมานะฮะ ส่วนแรกครับนี่ฮะเหล็กครับ ไปฟาร์มมาจากไหนครับ ไปขุดดินมาเดี๋ยวพาไปดูนะครับ แล้วก็นี่ครับปืน sniper rifle จำได้ไหมใน part ที่แล้วครับ เราเก็บตัวบูปรินมันมานะครับ นี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากได้ เพราะผมอยากใช้นะครับ เสียดายอย่างเดียวครับ ตัว sniper rifle ไม่สามารถใส่ drum magazine ตัวใหญ่ได้ครับ drum magazine ตัวใหญ่ดูทรงแล้วนะฮะ แล้วทำไมมันใส่ Assault Rifle ได้วะทำไมมันไม่ใส่ให้กับ Sniper Rifle ได้โถ่เอ้ย น่าจะใช้พวกนี้ปืนกลหนึ่งครับ แล้วก็ปืนลูกซองที่เป็นแบบ drum magazine ใหญ่ครับใช้ได้แค่สองอันนะครับ ก็จะมีอยู่ สามสี่ กระบอกที่ใช้ได้นะครับ ก็พวกนี่ฮะ เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับ เอส เอ็ม จี ห้า นะฮะ Assault Rifle นะครับ แล้วก็ เอ็ม หกสิบ เอ็ม หกสิบ นี้น่าจะรอก่อนนะครับ น่าจะใกล้ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าผมรอ รอ รอ drop ของดีๆนะฮะ หรือไม่ก็รอ craft <laughs> ซึ่ง craft เนี่ยมันยังเป็นแบบตัว Quality ระดับหนึ่งอยู่เลย ก็ต้องรอต่อไป Modify ไปได้ด้วยนะครับ โอ้โห เป็น สามสิบ นัด ใช้ได้เลยนะเนี่ย โอเค โอเค แต่ทำไมกันล่ะ Sniper Rifle ผมอยากใส่มันใส่ไม่ได้นะครับ เสียดายจังเลย ใส่กระสุนก่อน แต่แค่นี้ก็ดีแล้วนะครับ ระดับห้านะ สิบแปด นัดนะฮะ ถือว่าจุๆแล้วนะครับผม โอเค ขออนุญาตเก็บกันละกันนะครับ ในตัวผมนะครับเนี่ย แน่นอนครับ เกี่ยวกับการสร้างของ เอ้ย ไม่ใช่ครับ เกี่ยวกับการสร้างบ้านอัปเกรดบ้านก็ต้องมีพวกนี้ฮะ พวกปูนพวกของนี่ <laughs> ไปคราฟมานะครับ นี่ เตรียมตัวครับวันนี้ รับรองได้ว่าจัดเต็มจัดหนักแน่นอนนะครับ เอาละตัวนี้ อ่า ผมขอดูอะไรนะ อ่า ผมจะต้องทำ จริงๆจะต้องเอาตัวนี้ครับ อัปเกรด ต้องใช้ครับ หินเราไปเอามาด้วยนะครับ ไม่ใช่ไม่ไปเอา เอามาครับ นี่ เอามาสัก สองพัน ไป สามเลยไหม สามพัน ได้อยู่ครับ จัดเต็มฮะ เหนาะๆ สามพัน ครับ แล้วก็จริงๆต้องหลอม หลอมหิน หลอมหินตรงนี้ฮะ สโตน สองเก้า สองศูนย์เก้า นะครับ อึ๊บ อึ๊บ อัดไปครับผม อัดอะไรดีอะไรดี นี่ฮะผงปูนซีเมนต์ครับอ่า อัดเข้าไปเลย จัดเยอะๆครับผมต้องมีเตาหลอมเพิ่มแล้วล่ะเอาจริงๆนะ เดี๋ยวก่อนหาวิธีกันนะฮะ เหล็กเดี๋ยวเราจะคราฟเครื่องบินนะครับผมจะเผาทิ้งเอาไว้นะครับเอาชิ้นส่วนมาทำเครื่องบิน นั่นเอง ตัวโครงเครื่องบินเขาต้องการหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดผมว่าพอเกินพอด้วยซ้ำ อันนี้สี่สิบหกละรอไปก่อน คราฟเลยแล้วกันนะครับ ไหนๆก็ไหนๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากดคราฟไปก่อนนี่ มาเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราต้องเตรียมอะไรบ้าง อึบอึบอึบ เปลี่ยนเก็บปืนก่อนปืนเอาไว้ใช้ตอนกลางคืนนี่หนู อัปเดตครับผม อึบ พื้นนะฮะผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับนี่ <laughs> ตัวป้อมของเราครับอัปเกรดช่วงล่างเป็นปูนเรียบร้อยนะครับด้านบนนะฮะมีไฟสาดส่องอยู่สิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเหรอมันมาแล้วเหรอ นี่ครับ อ๋อ ได้ใช้งานแล้วอุ้ยมันกระโดดข้ามอย่างนี้เลยเหรอก็ดีก็ดีก็ดี เออทดลองทดลองอันนี้คือผู้เข้าทดลองตัวแรกครับ มาทดลอง สถานที่ครับ เขาจะเฮ้ยเขาขึ้นไม่ฮะ เขาตีแฮะ เอ๊ะผมต้องผมต้องคิดเรื่องนี้แล้วสิเห็นไหมฮะ เขาไม่กระโดดขึ้นนะเขาตีใส่ครับ เอาเหรอจริงเหรอฮะใช่เหรอครับ เอ๊ะผมว่า ผมไม่อยากให้เขาตีอ่ะ ให้เขาให้เขาเดินขึ้นได้ไหม ได้ไหมได้ไหมไอไออย่างนี้ก็ได้อ่ะอ่ะอ่ะ อันนี้ผมต้องต้องรื้อทิ้งอ๋อมันติดซอมบี้โถเอ้ย เนี่ยฮะ อัปเกรดในส่วนหน้านะครับเป็นปูนหมดแล้วนะครับใส่ทางเดินนะครับใส่ใส่รั้วกั้นทางเดินนะครับนี่แล้วก็มีตัวยื่นออกมานะครับตรงบริเวณนี้เป็นตัวที่รับศึกซอมบี้นะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้นะฮะ ก็จะเป็น ปืน shotgun นะครับผม automatic นะครับเป็นป้อมปืน shotgun ก็ใส่กรงให้เขานิดนึงนะครับหวังว่านะต้องบอกว่าหวังว่าจะกันได้นะครับส่วนด้านหลังไม่มีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้ที่ผมเปลี่ยนเป็นปูนเนี่ยเพราะว่า บางทีถ้าเกิดว่ามีซอมบี้หลุดเข้ามาตรงบริเวณส่วนนี้เนี่ยแล้วมันเป็นตัวพ่นกรดแล้วมันก็พ่นมามันจะได้ติดนะครับผมน้องหมาอองแองอองแองแล้วนะฮะ แล้วก็ตรงส่วนทางด้านหน้านะครับผมทำทางให้กับซอมบี้หน่อยครับอ่า แล้วก็ทำประตูนะครับเปิดปิดนะฮะเปิดไว้ตลอดครับ รู้สึกว่าตอนนี้ trader เปิดแล้วนะครับ ประตูเปิดปิด นี่ฮะโอ้โหโคตรเจ๋งไหม เป็นแบบสวิตช์นะครับ on off on off นะครับไม่รู้ว่ากินพลังงานตลอดหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนผมก็ลืมสังเกตดูเลยครับ ไหนดูซิเขากินพลังงานอะไรบ้าง เฮ้ยแค่สิบวัตต์อะได้ได้ครับได้ครับไม่เป็นไรฮะสิบวัตต์ปล่อยปล่อยไปครับแบตเตอรี่เราเยอะครับนี่ฮะระดับหกเราจะหมดหลอดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไปครับ โอเค ตรงนี้ก็น่าจะแน่นพอดูครับ พื้นก็เป็นพื้น อ่า cobblestone หมดแล้วนะฮะ จัดไปเหลาๆครับเหลาๆเลยครับ คืออะไรครับเหลาๆงงฮะ นี่ฮะ อุ้ย ส่วนทาง ด้านหลุมเรานะครับ เราทำทางขึ้นไว้สองทางนะครับ ทางนู้นหนึ่งทางนี้หนึ่ง หวังว่าซอมบี้นะครับที่ตกลงไปเนี่ย จะนะครับ ต้องบอกว่าจะนะฮะปีนขึ้นมาได้นะครับ เพราะเราไม่ต้องการให้ซอมบี้เนี่ยทลายเข้าไปทางด้านกลาง ผมก็ลืมนะครับ ไม่ใช่ว่าลืมหรอก มันทำไม่ทันครับ ในอนาคตนะเราจะทำกำแพงครับ รอบเลยครับ กำแพง กำแพง cobblestone กำแพงปูนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ซอมบี้เนี่ยเขาตีเข้าไปได้ และในอนาคตถ้าเกิดว่ามันตีเข้าไปเนี่ย ก็จะทำหนาเข้าไปอีกนะครับ อาจจะทำหนา สามถึงสี่ ชั้นเลยนะครับ ประมาณนั้น ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมขอไปเอาเงินไปดูคุณเจนก่อนนะครับ อุ้ยประตูผมชอบมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าซอมบี้มันกระโดดข้ามได้ด้วยนะเนี่ย ขอเอาเงินติดตัวไปหน่อยนึงนะครับ อ่า มีพวกแร่ด้วยนะ ได้จากการขุดเหมือง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว sniper rifle เรา เราไม่จำเป็นแล้วเราขายเลย ไหนดูของครับ ว่า มีอะไรให้ซื้อบ้างครับ โอ้โห มาใหม่ครับเพียบ เดี๋ยวก่อน ขายก่อน อึ๊บ สองร้อย ร้อยแปดสิบเก้า สามร้อยห้าสิบ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บไว้ก่อน ยังไม่ขาย ผมคิดอะไรออกแล้ว เอาไว้ก่อน ขายค้อนแทน เรียบร้อย ดูของดีกว่าครับ ปูนซีเมนต์ เอาฮะ เอา อุ้ย สี่พันแปด เอาเรื่องครับ เอาก็เอาวะ แล้วก็ผงปูนนะ เอามาเลยครับ นี่อีกครับ cobblestone ครับ จัดหนักๆ เน้นๆครับ บ้านเราต้องสร้างนะฮะ cobblestone อีกแล้วครับ เอามาเลยครับ มีอะไรไหมฮะ ไม้ <laughs> ตัดเองได้ ทำไมปูนมันมีกระสับกระส่ายเยอะแยะจังเลย เอามาอีก ตังเริ่มล่อยหลอแล้วครับ สงสัยเราต้องเริ่มหาของโมขายซะแล้วสิคุณเจนนะ อ่า ไม่มีอะไรละมั้ง ไม่มีแล้วครับ ดูตู้เซฟคุณเจนกันดีกว่า คุณเจนมองไปทางไหนตะกี้ผมเห็น เห็นแกมอง <laughs> โอเค เราอาจจะตาฝาดนะครับ มีโซลาร์เซลล์สองแผง โอ้โห พูดไม่ออกครับ เห็นราคาแล้วพูดไม่ออก ข้ามผ่านเลยครับ โอเค เอาละ ณ ตอนนี้เราขอวางก่อนฮะ วางรอบนอก ไม่ไม่ไม่ วางรอบในครับ เพราะเราจะกันไว้ครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลแค่ไหน น่ะ เห็นไหม เริ่มเป็นรูแล้ว ใครมันมาทำรูอะไรตรงนี้เนี่ย ดูดิ เนี่ย เป็นรูอีกแล้ว น่าโมโห อัดบล็อกไว้เลย อัพ อัพเลยครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวมีซอมบี้มันเทสทดสอบแล้วเหรอครับเนี่ย โอ้โห ผมว่าเป็นฝูงซอมบี้แน่ ฝูงซอมบี้แน่นอน อือหือปาด ปาดเลย เรียบร้อย ตายไปอีกแล้ว แล้วของฉันก็พัง ไอ้บ้าเอ้ย มา ขึ้นมา ขึ้นมา ฝูงซอมบี้สินะ เร็ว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 มาเลย มาเลย ต้องการ ต้องการทดสอบ ต้องการ เฮ้ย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  stamina เมิร์ด stamina เมิร์ด นี่ฮะ เราต้องการทดสอบครับฮึส ดูสิครับ ข้ามไหม ข้ามไหม เอ๊ะ ทำไมมากันน้อยจังเลยอ่ะ ที่เหลือหายไปไหนหมด น่าจะ น่าจะวิ่งไปที่อื่นกันหมดแล้ว ลองดูซิ ลองดูซิ นี่ นี่ มาแล้ว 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 ดูครับ ดูว่าซอมบี้เขาจะเข้ามาหาเราได้แค่ไหนฮะ จะกระโดดหรือเปล่าครับ ผมต้อง ผมต้องแบบ โอ้โห ผมต้องถวายเลยครับ ดูครับ มันไม่มาครับ ทำไมมันไป ไปติดอยู่ทางด้านล่าง ดู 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 ดูมัน ดูมัน อ่ะ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เข้าไปด้านล่างละ เข้าไปด้านล่างละ โอ้โห มา มาแล้ว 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 เฮ้ย กระโดด กระโดดครับ อู้ ดีดีฮะ กระโดดฮะ แต่ว่าทำไมตัวนั้นไม่กระโดดครับ ทำไมต้องเป็นตัวใหญ่ครับ ทำไมเลือกปฏิบัติครับ คุณน้องครับ คุณน้องไม่ยอมกระโดด ไม่ยอมกระโดดอ่ะ คุณน้อง อ้าว ความ ความแม่นฉลายไหนลือ เอา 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 อืม จัดไป แต่ว่า ทำไม เฮ้ย บ้าบอคอแตก นี่เล็งหัวแล้วนะ ยังไม่โดนอีกเหรอครับเนี่ย ความ ความแม่นนี้คืออะไรลือ อะไรคือลือ คือลือ ลือ ลือ เรียบร้อย เอ๊ะ สงสัยเราต้องมีการประเคนทางเดินให้กับซอมบี้ต่อไปนะฮะ โดยการวางแบบนี้ อันนี้ อันนี้ไม่น่าได้เลยฮะ อันนี้ผมต้องทำลายทิ้งหรือเปล่า นี่ อ่ะ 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 แบบนี้เลยครับ ประเคนเลย ประเคนขึ้นมาเลย อย่างน้อยประมาณขั้นหนึ่งนี้น่าจะ น่าจะช่วยซอมบี้ให้แบบกระตือรือร้นได้นะครับ อ่ะ อ่ะ เอาเป็น เอาเป็นปูนให้เลย เอา เอาเลย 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 นะครับ น่าจะได้นะ เอาไม่พอ เผื่อ เผื่อซอมบี้หลงทาง เรา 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 เราเอาฝั่งนี้ด้วย ด้วยเลยไหม นี่ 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 เผื่อเขาหลงทางครับ เผื่อทำตัวไม่ถูกครับ นี่ฮะ ขึ้นได้สองฟากฝั่งครับ มาทางนี้ได้ โอ้ย ไม่เอา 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 อันนี้ อันนี้ นี่ นี่ ขึ้นได้สองฟากฝั่งครับ ทางนี้ก็ได้อะ คือ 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 อันนี้คือประเคนสุดๆแล้วนะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ขึ้นมาอีกนะครับ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะนี่นี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะประเคนประเคนให้เลย โอ้โห อ้าวอัปเกรดอัปเกรดให้ด้วย เดี๋ยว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 ไม่ได้ อืมประมาณนี้ก่อนนะฮะนี่ฮะ เออให้มันขึ้นมาเลยครับประเคนเลยครับประเคนซอมบี้ <laughs> ตรงนี้เหรอครับผม ผมปล่อย เอ๊ะแต่ไม่อยากปล่อยฮะเดี๋ยวกันนะฮะ เรียบร้อย ผมว่าเอาตรงนี้ เอาตรงนี้แทน ผมมีวิธีผมเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยน ในเรื่องของโครงสร้างนะครับผมผม ก็เห็นจากคอมเมนต์แล้วก็เห็นในคลิปพร้อม กับ เห็นจากประสบการณ์ตัวเองนะครับ ใน อัลฟาเนี้ยเวอร์ชันนี้นะครับในเรื่องของ บล็อกลอยฟ้าเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างมีบั๊กอยู่นะครับแล้วก็เขาก็แก้มาพอมาพอสมควรแล้วแต่ก็ยังมีบั๊กอยู่นะครับเห็นได้ชัดครับจำได้ไหมฮะ ตรงบริเวณนี้ครับเราโล่งเลยครับแต่ด้านบนเราครับยังอยู่ได้นะครับพร้อมกับลองไปดูนะฮะในคลิปของต่างชาติบางคนเนี่ย เฮ้ยเขาเขาทำเป็นแบบโอ้โหเป็นเป็นบล็อกเลยนะอยู่อยู่ข้างบนแบบลอยฟ้าลอยอากาศเลย ซึ่งถามว่าพี่ทำแบบนั้นไหมจะได้รับมือซอมบี้ ผมว่ามัน มันก็ดีอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเราทำไปมันถล่มเองแล้วเจอเองแต่ถ้าเกิดจะจงใจทำไปเลยเนี่ยมันก็ดูจะกระไรอยู่มันแบบว่า เฮ้ยมัน มันก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเกมนี้ทั้งทีมันน่าจะแบบ น่ารับมือกับซอมบี้หน่อยนึง <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบว่า ไม่ไม่รับมือก็ปล่อยอยู่บนอากาศแล้วก็ร้อนมันมันก็ได้นะครับผมถ้ามันมีมัน มันมันมันก็ได้แหละแต่ เอาเป็นว่า เราเราจะไม่จงใจสร้างนะครับมันก็จะเกินไปหน่อยนึงนะครับเราเอาแค่ว่าถ้าเกิดว่าเราสร้างแล้วเผอิญนะฮะมันทำลายหมดแล้วมันลอยอากาศและเราสามารถยืนข้างบนแล้วปลอดภัยได้ทั้งคืนก็ก็ก็ค่อยว่ากันอีกทีแต่ผมจะจะไม่ไม่แบบว่า ไม่ทำให้มันลอยแบบ ทำแบบจงใจเลยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกินไปหน่อยนึงนะครับ <laughs> นะฮะมันก็เกินไปนิดนึงนี่ผมเอาเป็นตัวนี้ครับ ดูดีไหมฮะ ดูดีเนาะอันนี้เราก็เอาไปครับ น่าจะได้ละนี่ครับอ่า หลังจากนี้เราก็จะวางตรงนี้ได้นะครับแล้วก็จะไม่ไม่ไม่มีอะไรมากั้นด้วยนะครับหู อย่างเท่อะอย่างชิลอะแต่อาจจะไม่เหมือนกับฝั่งนี้ครับเพราะฝั่งนี้ต่อยื่นออกมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไร อ่ะเปลี่ยน <laughs> เวอร์เกินนะครับไม่ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสนะครับผมประเคนความสะดวกสบายให้กับซอมบี้สุดๆแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันยังไปในที่ที่ผมไม่อยากให้ไปผมจะตีก้นเลยนะครับ ฝั่งนี้เราก็อัปเกรดนะฮะ วางวางเฉพาะด้านล่างก็พอแล้วล่ะผมว่าซอมบี้ก็น่าจะเหนื่อยพอละ ตัวเองด้วยไม่ใช่ซอมบี้ครับผมเหนื่อยด้วยโดนไปสองดอก เอื้อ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  น่าจะประมาณนี้ครับเพราะผมไม่แน่ใจว่าพอมันมีไอตัวตึงหนืดแล้วซอมบี้เขาจะยังกล้าขึ้นอยู่อีกหรือเปล่า ตรงแถวๆนี้ผมอัพเป็นตัวนี้วางไปเลย อ่าผมจะไม่รับ quest ตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ารับ quest นะครับ ผมเชื่อว่าอีทุกอย่างที่สร้างมามันจะมาลายหายหมด <laughs> เพราะฉะนั้นไอ้ตรงจุดรับ quest ตรงนี้ก็ปล่อยมันไป <laughs> เราจะไม่รับ quest เราจะไม่ทำ quest บ้านตัวเองเด็ดขาด <laughs> อ่าอัปเกรดอัปเกรดนึงนี่ ปาด เพราะมาสังเกตดูดีๆมันเสียหายเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห ปะโถปะโถดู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  ความเสียหายที่น้องบี้เขาทำ ตลอดหลายคืนที่ผ่านมา โอ้แม่เจ้าอันนี้วางไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ตรงบริเวณเสาจะวางไม่ได้เราไม่เป็นไรครับผ่านไป อยากอัพเป็นเหล็กจังเลยอะตรงนี้อัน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 นี้เป็นทางเดินปล่อยครับปล่อยไว้ปล่อยไว้ปล่อยไว้ครับ อ่าปล่อยเป็นทางเดินไปเลยครับ นี่นี่อือหือ แค่นี้พอครับอ่า คือเราอย่าอย่ากดดันซอมบี้มากเกินครับเราต้องมีทางนี้ฮะนี่นี่นี่ทางนี้ครับให้ซอมบี้เขาแบบว่าได้โลดแล่นบ้างฮะได้เล่นสนุกบ้าง เดี๋ยวก่อนนะผมกำลังคิดอยู่ฮะอีอีสามร้อยกว่าอันนี้เอาไงดีฮะ อ่ะมาเลยตั้งลอยอากาศลอยเลยครับ ลอยเลยลอยเลยเฮ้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 ยเดี๋ยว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  เออ อุ้ยอู้อู้อู้ จะพังให้ได้ครับ my god ไม่ใช่แค่ซอมบี้แล้วครับที่จะพังข้าวของครับตัวผมเองด้วยฮะตอนนี้ฮะ แย่เลยครับอันนี้อัพอัพด้วยอัพด้วยตรงนี้ตรงนี้อัพด้วยโอเค อันนี้อันนี้มันจะพังอ่ะโอเคสวยอ่าดีมาก อะไรจะพังบอกครับ อัน เอออืออืออือ อือ โอโอเคเรียบร้อย อัพเป็นเหล็กได้ โอเคโอเคเดี๋ยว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 เราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตอนนี้แป๊บหนึ่งฮะเลือดฉลุเลือดเลือดพุ่ง เลือดพุ่งนิดนึงครับเลือดพุ่งนิดนึง เอาเป็น นี่ วางไปเลยฮะ โดนโดนทั้งความเจ็บปวดโดนทั้งความชะลอ อึบซ่อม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  โอ้ซ่อมอีกเยอะเลยนะฮะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นนี่ฝั่งตรงนี้กระโดดไปเนี่ยเราจะพ้นไหม <laughs> เราจะพ้นไหมเนี่ย ไม่น่าพ้นอึบกระโดดใหม่เลยละกัน อ้อมมาครับ อ้อมมาโดนอ้อมมาโดนชัดๆเลยเราโอ้ไม่น่าเลยไม่น่าเลยฉัน ตัวเองหิวข้าวด้วยครับไม่เป็นไรครับตัวเองฮะ ปล่อยครับปล่อยไปก่อนฮะ ตอนนี้ฮะการสร้างนี้มาก่อน นี่เรียบร้อยอัดอัด อืม ซ่อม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  จริงๆตรงนี้ก็ไม่ต้องซ่อมก็ได้นะ แต่แต่เอาก็เอาครับ เผื่อไงเผื่อมันมีตัวหลงยุคมานี่นะฮะ แบบว่าไม่ตามเทรนอะไรอย่างนี้ ใส่เข้าไป อุ๊ย โดน โดนจนพัง โดนจน โดนจนพังอ่ะ อ้าว กินไม่ได้เหรอครับ อ้าว เต็มเหรอครับ เอ้ย ผมเพิ่งกินยาไป โอ้โห โอ้ my god โอ้โห ต้องเดินระวังเลยทีนี้ เจ็บ เจ็บทั้งตัวครับ จะ ผม โอ้โห นั่นไงผมว่าแล้ว กะว่าจะไปซ่อมอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งดันอัปเกรด อู้ อัปเกรดไปสองอันแล้ว ไม่เอา ไม่เอาลูก อืม สามอันแล้ว เอ้ย อืม ต้องกระโดดซ่อม ไอ้บ้า โอ้โห อัปเกรดไปสิ อุ้ย ห้า <laughs> ไม่ได้จะอัปเกรด แค่จะซ่อมเฉยๆ มันกลายเป็นอัปเกรดได้ยังไงกันเนี่ย อ่ะ วางไป ประมาณนี้นะครับ เน้นๆครับ เน้นๆ ตรงส่วนนี้ก็ซ่อมไปอีกหน่อยนึง เรียบร้อย วางไป นี่ อัพ อัพ อัพไปเลย อัพไปให้สุด อุ๊ย อัพผิด เฮ้ย เราเอาเหล็กติด นั่นไง เหล็กติดตัวใกล้หมดแล้วด้วย ไม่เป็นไรครับ เต็มที่ครับ เต็มที่กับชีวิต เต็มที่ไว้ก่อน จังหวะนี้ ซ่อม ซ่อม โอ้โห ซ่อมด้านหน้าไปอัพด้านหลัง โอ้ my god คิดได้ยังไงเนี่ย เรียบร้อย โปะ โปะด้านหน้าไว้ก่อนครับ <laughs> งบเรา งบเราหมดแล้ว เฮ้ย เกือบกระโดดไม่ถึง นี่ฮะ ด้านหน้าสวยครับ ด้านหลังนี่อะไรเนี่ย <laughs> ด้านหลังคืออะไรครับ ข้างล่างคือเละเลยครับ โอ้ my god ตรงส่วนไหนที่มันแบบว่าเป็นรูนี้เราเอามาลงหน่อยๆก็แล้วกันนะฮะ นอกนั้นก็ปล่อย น่าจะปล่อยผ่าน ปล่อยผ่านได้เลย นี่ไง มันเป็นรูใช่ไหม เราก็แบบซ้ำมันหน่อยนึงนิดนึงฮะ อย่าเยอะมากครับ พอแบบหอมปากหอมคอครับ เอาแบบเล็กๆน้อยๆ เดินสำรวจโดยรอบนิดนึงฮะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเราก็จะได้ไปกันต่อนะครับ ตรงนี้ผมว่าเอาเยอะๆหน่อยก็ดีนะครับ ดีหรือเปล่าวะ ดีดิ นี่เอานี้เลย เผื่อ เผื่อมันบังอาจ บังอาจครับ เผื่อบังอาจมาตีป้อมเรานะครับ ตีจากทางด้านล่างครับ อุ๊ย เผื่อไว้เลย นี่นะ อัดใส่ไปเลย ล้วนๆครับ หนามล้วนๆเลยครับ หนามล้วนๆเลยครับ ไม่มีอย่างอื่นเจือปนครับ ไม่มีเนื้อเจือปนครับ เป็นหนามล้วนๆเนี่ย อ่าฮะ ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ อะไรเนี่ย นี่ นี่คือ เอ้า ตรงนี้มีแร่เหล็กเหรอครับเนี่ย อ่า เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังต้องมาทำนะครับ มาขุด มาเจาะ มาเปลี่ยนทัศนียภาพกันหน่อยนึงนะครับ ตรงบริเวณนี้เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะฮะ ขอวางยาวๆครับ ไหนๆเหลือแล้วครับ ทำแผนภูมิรับมือกับซอมบี้หน่อยนึงครับ นี่ใส่ไป อันนี้ก็ ชอบแบบนะ ชอบวิ่งมากระโดดใช่ไหมได้เลย เดี๋ยวพี่จัดให้น้อง พี่เอาขวางกั้นไว้เลยตรงนี้ สักสองชั้น อ่า เน้นสองชั้นทำไมตะกี้นี่ทำไมขึ้นสีม่วง มันมันคือสีม่วง ม่วงม่วงคือเออม่วงคือชิดขอบเหรอครับ คือน่าจะนะฮะ น่าจะหมายความว่าชิดขอบนั่นแหละนะครับ มา เฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูระเบิดดีกว่าว่าผมสามารถคราฟกับระเบิดตัวไหนได้บ้างนะครับ อ่ะ อันนี้ไม่ต้อง เอา เอามุม มุมถนน นี่ คือ คือแบบไม่มีอะไรเล่นแล้วนะครับ มุมถนนนิดๆหน่อยๆครับ อีกฝั่งหนึ่งด้วยครับ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยนิดนึง อ้าวละ เจ๋ง เจ๋งเลย ก็แบบไม่รู้ทำไมครับ ไม่รู้วางทำไม แต่ แต่อยากวางฮะ แค่นั้น พัง พังจนได้ ตรงนี้มันติดเส้นเหลือง อื้อหือ เอ๊ะ ไม่รู้ทำไมฮะ แต่ แต่อยากวางเฉยๆครับ <laughs> มันดูจ้าบดีนะ ประมาณนั้นฮะ นี่ กับระเบิดอยู่ตรงไหนนะ กับระเบิด กับระเบิด นี่ไม่ใช่ ทินแลนด์ไมน์เหรอครับ แค่นี้เหรอครับ ไม่ ไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอครับ <laughs> อ้าว เอาก็เอาครับ คราฟก็คราฟครับ ใช้เทปเยอะเป็นบ้าครับ สามารถคราฟในตัวได้ไหมอ่ะ ผมไม่แน่ใจ ได้ด้วย เฮ้ย มันคราฟในตัวได้ด้วย ดินระเบิดมาครับ จัดเต็มฮะ ดินระเบิด เอาแล้ว ทีนี้ ซอมบี้จ๋า เดี๋ยวพี่จัดให้นะจ๊ะ ซอมบี้ ได้กี่อันครับ สี่สิบเอ็ด อันนะฮะ สี่สิบ ลูกก็ระเบิดกันละนาวครับ อ่า ระวังไว้ตรง ตรงแถวๆนี้ผมอยากเห็นตรงถนนมันระเบิดนะ ไม่รู้มันจะระเบิดให้เราหรือเปล่าครับ สักสองสามลูก ตัวเราเองเหยียบไม่เป็นไรใช่ไหม อู้สบายครับ ชิวๆของแค่นี้ครับ เหยียบไม่ ไม่คะน้า ไม่คะน้ามือครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะ คะน้ามือเลยทีเดียว อ่า ตรงนี้ อ่า ตรง วางวางไปก่อนเถอะนะครับ สัก สามสี่อันเผื่อไว้นะฮะ นี่ เผื่อมันวิ่งมาไง วิ่งมาแล้วก็วิ่งลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้แบบว่านะ ได้เห็นนะฮะ ปรากฏการณ์เรนิโยนะฮะ ตัวกระเด็นลอยไปนะครับ เอ้ย ใช้ได้ใช้ได้ เอาละตรงฝั่งนี้ เฮ้ย ผมอยากเห็นน่ะ ผมอยากเห็น <laughs> มัน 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 มันคง เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ผมตกใจไอ้แสงสีขาวๆ เนี่ย เนี่ย เห็น เห็น ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นึกว่ามันแบบ มัน นึกว่ามันแบบว่า <laughs> มี มีทิศทางไง ทิศทางจับ จับสัญญาณศัตรูอะไรอย่างงี้ <laughs> บ้าเอ้ย นี่วางไป วางไป อุ้ย ผมว่าตรงนี้มัน ตรงนี้มันต้องเด็ดแน่ๆนี่ <laughs> ตรงนี้มันต้องเด็ดแน่ๆฮะ เด็ดแน่นอนครับ เน้นๆตรงนี้เลยครับ <laughs> ไม่อยากจะคิดครับ อ่า ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งไหม ปิดประตู เดี๋ยวเราต้องเปิดประตูด้วยนี่ครับ เอาล่ะ ตรงมุมหน่อย ตรงมุมนิดนึงครับ เออ สี่สิบลูกใช่ไหม คือคือจัดหนักจัดเต็มนะฮะนี่แน่เหยียบได้ด้วยครับเจ้าตัวเหยียบไม่เป็นไรครับ น้องมาเหยียบครับเป็น <laughs> ไม่รอดครับเอ๊รอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะลูกอ่า ใส่เข้าไป อ่ะโอเคเดี๋ยวพ่อไปดูของก่อน หันกลับมาอีกทีนี้อาจจะมีระเบิดให้วางเต็มแฟลตเลยก็ได้ผมเปิดประตูล่อเลยแล้วกันนะครับ เปิดเลยเปิดเลยโอ้โหสี่บานติด แม่เจ้าพักหลังๆลูกค้ามาเยอะฮะต้องทำประตูเยอะหน่อยอ่าสามห้าบวกไปอีกยังไม่พอฮะเครื่องบินมันใช้เท่าไหร่นะ อืมร้อยแปดสิบเจ็ดโอ้โห โคตรหนักครับยังอีกยาวไกลครับ อันนี้ cancel เลยเดี๋ยวค่อยทีเดียว อึ๊บอืมไม่พอก็ไม่เป็นไรครับอัพไป น่าจะหมดแล้วในส่วนของตรงนี้นะฮะที่เหลือก็กระสุนกระสุนกับอาวุธอืม อันนี้เก็บไว้ ผงดินปืนก็เก็บเอาไว้ครับไม่ใช้แล้วครับน้อง กาแฟกาแฟเอากาแฟมาดีกว่ากาแฟน่าจะ work กว่า แล้วก็น้ำกับอาหาร แล้วก็ อุปกรณ์ข้าวของงูเงาอ๋อเก็บไปให้หมด ไม่ใช้ฮะ ปืนนะครับจำเป็นนะครับแล้วก็ ยาเหรออ่ะเอามาสักเจ็ดอัน แล้วก็กล่องเอากล่องมาด้วย นอกนั้นไม่ต้องอันนี้นี่นี่นี่รีด็อกเราเอามาสักสาม ไม่ไม่เคยได้ใช้อะเอามาเถอะแต่ไม่ได้ใช้ <laughs> มันคืออะไรนี่เอามาแต่ไม่ได้ใช้โอ้แม่เจ้า กระสุนงวดนี้ฮึบฮึบประมาณนี้ครับ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับรับมือได้สบายสบาย สบายหายห่วงนะอย่าบอกใครเชียว ฮึบฮึบเปลี่ยนกระสุนนิดนึงอึเรียบร้อยฮึบ ฮึบ จื๋ย กระสุนครับไปเช็คดูก่อนนะฮะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะครับ อันนี้สามารถควบคุมได้ด้วยนะแต่เรายังไม่ควบคุมเขา ควบคุมแบบควบคุมป้อมแล้วก็ยิงเองอัตโนมัติเอ้ยไม่ใช่ยิง <laughs> ยิงเองอัตโนมัติคืออะไรวะ ควบคุมป้อมใช้ระบบแบบตัวเรายิงเองนะครับประมาณนั้นเออแถมยิงได้แบบ non-stop เลยทีเดียว อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูครับว่าอลังการแค่ไหนครับปัง ดูฮะแสงไฟข้างบน กระหึ่มฮะบอกได้เลยว่ากระหึ่มแน่ๆครับ กระหึ่มกระหึ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับมาไม่วางคืออะไรพี่ ดีกระหึ่มกระหึ่ม จุดกระหึ่ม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 แน่นอนอืม เน้นวันนี้เน้นกระหึ่มครับ มันจะต้องกระหึ่มอย่างแน่นอนเลยเปิดเปิดประตู นี่แน่ หนักครับวันนี้หนักหน่วงครับหมายถึงคอมผมฮะน่าน่าจะน่าจะแหลกมากๆครับ แหลกแหลกเอาการเลยครับตรงนี้ไม่น่าจะมีตัวไหนติดแล้วนะมันคงจะไม่แบบว่ามาทำลายเหมือน เหมือนในวันนี้ <laughs> ผมแก้ไขแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห กลืมแน่ๆครับผมโอเคครับผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใน part หน้าฮะคืนแดงเดือดที่เจ็ดสิบนะครับรอท่านผู้ชมอยู่ครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะก็กดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ใครที่อยากจะสนับสนุนนะฮะสามารถสมัครสมาชิกเพื่อที่จะสนับสนุนได้นะครับส่วนสมาชิกที่สนับสนุนอยู่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับที่ยังสนับสนุนกันอยู่นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับเนาะน้องโดนเนาะ